สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเก็บ ลูก krusbär นะคะเพื่อนๆ หนามเขามีหนามค่ะ ก็มาช่วยกันเก็บนะคะ สามคนเก็บ krusbär มีหนาม หนามเยอะเลย ต้องเก็บแบบระมัดระวังนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีสีนี้นะคะ แล้วก็สีนี้ Jaha, men det här på andra sidan jättemycket. Elisabeth, hon ser inte. เราก็เก็บหมดต้นแล้วนะคะเพื่อน ยังไม่หมดดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันยังลูก เล็กก็มีนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวจะเอาขึ้นไป เอาหัวกับท้ายเขาออกนะคะ เพื่อน ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ คนเก็บเขาหนาวนะคะเพื่อน ตอนนี้ก็อุณหภูมิก็ 7-8 องศานะคะ เขาหนาวเขาก็ไปตากแดดแล้วนู่น คนเก็บนะคะ คนเก็บไปตากแดด Vi går upp och plocka. Ta bort skalen. ทำแยมค่ะเพื่อนๆ ทำแยมหรือทำขนมทำพายก็ได้นะคะ Vi tar upp เยอะละ upp ไป นู่นได้แฟดิดเนี่ยเลย เขาบอกจะไปตากแดดแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหนาวนะคะเพื่อนๆ ฉันจะต้องไปนั่งเด็ดควันมันที่ตรงมีแดดเขาว่าอย่างนี้นะคะ หนาว พ่ออุ้ยนะคะ พ่ออุ้ยช่วยมาลงมาช่วยเก็บนะคะ คืนนี้เย็นนี้ก็ทำงานนะคะเพื่อนๆ ก็เลยทั้งครอบครัวก็เลยลงมาช่วยกันเก็บให้มันเสร็จนะคะเพื่อนๆ เราก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆ เก็บข้าวของอะไรต่างๆนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสแต่ว่าอากาศหนาวค่ะเพื่อนๆ ส่วนราสเบอร์รี่นะคะร่วงหมดแล้วนะคะ ที่ไม่ร่วงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แมงกินค่ะ แมงกิน แต่ว่าหวานฉ่ำมากเลยนะคะ ยังพอกินได้อยู่ แต่ว่า ควันมันแมลงกินแล้วนะคะ น่าสงสารมะเขือเทศ จะสุกไม่ทันนะคะ เพราะว่าหนาวมากแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ นี่คือ Krusbär หรือว่า Gooseberry สีแดงนะคะ แล้วก็จะมีสีเขียวด้วยค่ะ